พรีวิวกับเจ้าตัวสมาร์ทโฟนสุดคุ้มในปี 2004 กับเจ้าตัว Realme 12x 5G ครับ ซึ่งเป็นมือถือบอกเลยว่าหลังจากที่พี่ใช้งานมา คือสเปคกับราคาคือโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาครับ กับ 6,000 ณ ตอนนี้คือ 6,499 บาทครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดของ Realme ครับ บอกเลยว่าหลังจากพี่ใช้งานมาเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ กับตัวนี้สเปคให้มาคือจัดเต็มจริงครับ ชิปตัวนี้ให้มาคือเป็นตัวชิปที่รับคลื่น 5G ครับ Dimensity 6100 พัทเล่นเกมบอกเลยว่าปรับสูงสุดก็สบาย ปรับกลางๆต่ำๆก็ถือว่าหายห่วงครับ RoV ปรับ 60 เฟรมนี่ไหลลื่นแน่นอนกับชิปตัวนี้ครับ PUBG Mobile มี gyroscope ด้วย Free Fire Map ถือว่าสบายหายห่วงครับ กับชิปตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ กล้องหลัง 50 ล้าน skin tone ในการถ่ายกล้องหลังมา รู้สึกว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่บอกเลยว่าพี่ใช้งานมารู้สึกประทับใจจริงครับ กับแบตตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์ถ่ายรูปทั้งวันโคตรสบายครับ ให้ดูว่ารูปที่พี่ถ่ายมาเป็นไงบ้างครับ สีสันบอกเลยว่า skin tone คือดีมากครับตัวนี้โคตรชอบอะ skin tone ของกล้องหน้าถือว่าหายห่วงมากครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่สุดจริงนะ กับงบตัว 6,499 บาทอะคุ้มมากครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือคุ้มจริงครับ นี่กล้องหน้าคือ 8 ล้านนะสำหรับพีถือว่าเพียงพอครับ กล้องหน้าอันนี้กล้องหลังครับ เห็นว่ากล้องหลังมันมีความคมชัดมากเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะ ซึ่งโอเคมากครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ 6.67 นิ้ว เป็นแบบหน้าจอ IPS refresh rate คือ 120 Hz touch screen บอกเลยว่า touch ดีแน่นอนครับผมตัวนี้ เฮ้ย มันเป็นสเปคที่แบบเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงนะตัวนี้ใช้งานแบบ work นะสำหรับพีอะความจุครับแรม8จิก ROM 128 รับคลื่น 5G 2 ซิม ถือว่าหายห่วงครับตัวนี้นะ แล้วก็ผมกันฝุ่นกันน้ำระดับ IP54 ด้วยผมตัวนี้นะครับ ถือว่าหายห่วงครับ ซึ่งพีชอบนะ body สวยครับ เป็นแบบกล้องเจาะรูด้วย กับราคา 6,499 บาทนะพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผม Netflix ดูเป็น L1 นะ พี่ดู Netflix ครับ เล่น Facebook เล่น IG เล่น Twitter ถือว่าตัวนี้หายห่วงครับ มีความลื่นไหลของตัวเครื่องพอตัวครับที่พี่ไปสัมผัสในการเล่นมาผม ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มครับลำโพงเป็นลำโพง 1 ตัวผมสามารถดู YouTube ก็เสียงดังฟังชัดดีนะ พี่จะขอเปิดให้ดูว่าในการเปิด YouTube เป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับ มาดูว่าเราฟังเพลงเป็นไงบ้างครับ
Even when you feel low, you can still go.
อันนี้เสียงนะครับผม
Even when you feel slow, you
ถือว่าลำโพง 1 ตัวก็เสียงดีโอเคนะ
can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
ถือว่าเสียงคุณภาพดีพอตัวครับผมตัวนี้นะ มาดูว่าในการเปิดผม YouTube เป็นไงบ้างในการเปิดสูงสุดผมสามารถเปิดเท่าไหร่นะครับ พี่จะขอเปิดสูงสุดเลยนะครับ ครับ เราสามารถเปิดผม YouTube อันนี้เป็น Android เวอร์ชัน14ครับผมตัวนี้คือรุ่นล่าสุดเลยนะครับของ Realme นะครับ เปิดได้ 2K 60 เฟรมครับ ถือว่าโอเคมากนะกับชิปตัวนี้นะครับ สีสันของหน้าจอก็ถือว่าสวยงามกับหน้าจอแบบ Full HD Plus ครับสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากครับผมสำหรับตัวนี้ คุ้มมากครับแบบงบ 6,499 บาท ถือว่าคุ้มมากครับผมตัวนี้นะสำหรับพีถือว่าหายห่วงครับ หน้าจอสวยเล่นเกมดีลำโพงถือว่าใช้งานได้โอเคแหละสำหรับพีอะนะครับ ถือว่าดู Netflix ดูหนังฟังเพลงนี้เต็มตาดีแน่นอนครับ สบายครับผมสบายครับ เราก็ปรับได้เป็น 2K ได้ผม ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าโอเคครับนี่ 2K 2K ก็คือ 1440p ครับ สีสันหน้าจอบอกเลยว่าสวยงามมากครับ ฟังก์ชันในการใช้งานก็เยอะแยะมากมายครับผมในฟังก์ชันเราก็ปรับเหมือน Android ของตัว Realme UI ทั่วไปแหละใช้งานครับ สีสันหน้าจอมีความจัดจ้าน และสีสันมีความสวยงามที่เพียงพอมากครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่บอกเลยว่าพีอยากแนะนำจริงว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงกับตัวนี้กับราคา 6,499 บาท ความลื่นไหลของ Facebook ครับ ถือว่ามีความลื่นไหลดีมากครับผมในการใช้งานบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ง่ายจริงครับ ในการเล่น Facebook เล่น IG มีความลื่นไหลครับ ปัดไปปัดมานี่ครับ บอกเลยว่ามันสบายหายห่วงจริงครับ ในการแบ่งหน้าจอครับ ก็สามารถแบ่งได้อย่างง่ายดายครับ เช่นพี่ผมดู YouTube ใช่ไหมพี่ผมจับ 3 นิ้วในการแบ่งก็ได้ ซึ่งการแบ่งก็ถือว่าง่ายมากครับนี่ครับปึ๊บแบ่งง่ายครับ แล้วฟังก์ชันในการใช้งานของตัว Realme เนี่ยมันใช้งานง่ายอยู่แล้วครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงกับตัวมือถือ 6,499 บาท ได้ตัวแรม8 จิกกับรอม 256 จิก บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่กล้องสวยลำโพงดี ทุกอย่างจบครบครับ ตัวหน้าจอมีการ touch ที่ refresh ที่คงที่ครับ ผมบอกเลยว่าในการปรับของตัว Realme มัน support กับผู้ใช้งานจริงครับ เป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ดีสำหรับพี่ครับ ROM มันดี เพราะว่าพี่ใช้ Realme มาหลายตัวยืนยันเลยว่า ROM ของ Realme ใช้งานง่ายแล้วก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็ง่ายผมตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนผมสำหรับวันนี้ขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดผม Subscribe สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ